ค่ะ เด็กหญิงชยานิสาบัวขาว มารับเอกสารคืนได้เลยนะคะ รบกวนแค่คุณมาลัย คุณลักษีนา
คือด้านนี้มันก็ค่ะพาสปอร์ตไปได้คือเนาะ รับได้เลยค่ะเป็นเน็กนะคะ
มีหางเสียงนะ แต่พอเจอเผินๆมันก็ไม่อะไรยังไง ก็ร้อน เขาถามมาทำอะไรกัน เจอหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์คน
เหตุอะไรบ้างครับ ยังไงบ้างครับพี่
ก็ข้างบ้านติดครับ ก็เลยกังวลว่าคนในครอบครัวจะติด
อื
ครับผม
มก็
ก็เลยพามาตรวจให้แน่ใจ
อืม แล้วคือตอนนี้เราตรวจเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ผลเป็นไงบ้างครับ
คือมา หก ติด สาม ไม่ติด สาม ครับ
อืม ของเรานะครับในส่วนของเรา
ครับผม
แล้ว แล้วใน คือในส่วนของ เอ่อ ผู้ที่ติดเชื้อนี่เป็น เป็นลูกเหรอครับ หรือว่าเป็นยังไงครับ
เป็นลูกครับ แล้วก็เป็นภรรยาครับ
อืม แล้วคือตอนนี้ ก็คือทำการดำเนินการอะไรยังไงบ้างครับ เจ้าหน้าที่
ก็ที่ไม่ติดก็รออยู่ด้านนอกครับ ส่วนที่ติดก็
ครับ
ย รอเขาผลตรวจอยู่ด้านในครับ
อื
ครับ
ม ก็คือตอนนี้ผลตรวจของ ของ ของพี่นี่คือยืนยันแล้วว่าเราไม่ติด อ๋อ อันนี้นะครับคือคือ
ครับ
คือที่ว่าเราไม่ติด
ไม่ติด ครับผม
แล้วแล้วในส่วนของกรณี เอ่อ ภรรยากับลูกอีก ที่ ที่ว่ามีการติดเชื้อนี่คือยังไงครับ จะจะจะ
ก็
จะต้องรอผลแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ส่ง
ใช่ครับ ก็ต้องรอผล แล้วก็ แล้ว ก็ต้องตาม ทำตามขั้นตอนครับ
อื
ครับผม
ม ครับ โอเคครับพี่